沉默不是代表我的错，分手不是唯一的结果，我只是还没有想好。
ให้วิดีโอนะครับบอกเล่าเรื่องราวต่างๆนะครับ นี่คือบรรยากาศดอกไม้ หอมๆนะครับ นี่นะฮะ เขาเรียกดอกอะไรพอทราบไหม นี่นะ บรรยากาศหน้าบ้าน บ้านสวน ที่สุรินทร์นะครับ เพิ่งมาถึงเมื่อคืนนะครับมาถึงเมื่อคืนประมาณสัก สามทุ่มได้แวะนู่นแวะนี่ไปนะครับ ก็จะซ่อมแซมบ้าน ให้แม่เสร็จไปนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศในบ้านที่ที่ทำให้แม่ใหม่ นะครับ เดี๋ยวจะเป็นน้ำพุนะครับเดี๋ยวผมต้องเสียบปลั๊กนะครับมันจะมี ผมจะทำน้ำพุไว้ นะครับ นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเสียบปลั๊กก่อน นี่นะครับ มันจะเป็นน้ำพุอย่างนี้ นี่ ให้ทำน้ำพุไว้ ทำน้ำพุไว้ นะครับ คืนนี้ฝนตกทั้งคืนเลยนะฮะ ฝนตกดีมากเมื่อคืนนี้ตกยันตีสามมั้งตีสามผมตื่นมาก็ยัง ยังมี ยังมีฝนเทลงมาอย่างอย่างหนักหน่วงพอสมควรนะครับ นะครับต้นไม้ช่วงหน้าฝนนี่มันจะบรรยากาศมันจะ ค่อนข้าง โอเคนะครับมันจะค่อนข้างโอเคนิดนึง นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศ นะครับ เนี่ยนะครับ ผลงานของสมชายสังไข่นะครับ หลังจากที่อันนั้นนู่นยายยายทองดีมาแล้วครับยายทองดีมาแล้ว รู้สึกไปหาอุปกรณ์เครื่องแกง นะครับ ไปหาอุปกรณ์เครื่องแกงเขาได้เห็ดละโงกมานะครับเขานึ่งไว้ นะครับ นี่นะครับบรรยากาศตอนนี้ขมุกขมัวนะครับเมฆฝนเมื่อคืนฝนเทลงมาอย่างหนักหน่วงมาก นะครับ นี่นะฮะ บรรยากาศก็จะเป็นภายนอก นะครับหลังจากที่ตอนนั้นเราได้รื้อถอนด้านบนออกหลังจากปลวก นะครับปลวกยกทับมานะครับช่วงน้ำท่วมนะครับช่วงนั้น น่าจะมาตอนน้ำท่วม นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ แต่ก่อนเคยมีบ้านอยู่ตรงนี้นะครับสองหลังด้วยนะฮะตรงนี้ จะเป็นบ้านลุงนะครับบ้านลุงลุงทองใสนะครับ ท่านได้ เสียชีวิตไปตั้งแต่ตอนที่ผมไป รับราชการทหารนะครับที่สระแก้ว ผมไปท่านท่านเสียนะครับผมกลับมา เมียท่านเสียนะครับผมได้บวชจูงโลงอยู่นะเขาเรียกภาษาบ้านแถวนี้เขาเรียกบวชจูงโลงหรือบวชหน้าไฟนะครับ นี่นะครับตอนนี้ก็เหลือแค่เสานะครับลูกๆเขารื้อไปแล้วตอนนี้ก็มีแต่ก่อนตรงนี้เคยเป็นบ้านนะครับ บ้านยายอ่อนนะครับบ้านยายอ่อนตรงนี้ยายเขาจะใจดีมากเขาเป็นคนใจดีมากยายอ่อนนะครับ เขามีสุขภาพแข็งแรงนะครับพอถึงเวลาหมดอายุไขท่านก็ไป นะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับไม่ป่วยเลยนะฮะไปหาหมอเสียชีวิตเหมือนเหมือนปามีเลย นะครับไปเสียชีวิตที่หมออย่างเดียวเลย นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นถนนนะครับถนนที่ทางทางถนนที่จะเข้าบ้านสวนนะครับตัวนี้จะเป็นบ้านสวนนะครับผมมีโครงการจะปลูกต้นผมจะเอาต้นมะม่วงตัวนี้ออกนะครับเดี๋ยวผมจะไปไว้ข้างหลังแทน ผมผมจะปลูกใหม่ผมมีต้นมันอยู่แล้วเดี๋ยวผมจะ ผมใช้ใช้ระบบว่าผมจะให้ให้น้องนะครับ ให้ทีมเกษตรเขาจัดการย้ายนะครับย้ายกิ่งนะครับย้ายกิ่งไปใส่ต้นต้นเดิมที่อยู่ตรงโน้นนะครับเราไม่ต้องไปปลูกต้นใหม่รอแล้ว เราก็จะมีกิ่งเราก็จะมีกิ่ง กิ่งพันธุ์ใหม่ไอ้ตัวนี้เอาไปไว้ตัวนู้นเพราะมันมีเดิมอยู่แล้ว อ่ามะม่วงตัวนี้อร่อยมากนะครับ ภาคกลางเขาเรียกเลยนะงวงช้างเหรอ อะไรประมาณนี้ นะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูท้องนาท้องไร่ท้องนานิดนึง นะครับ ซึ่ง นี่ครับผมมีแผลที่เท้าด้วยนะแต่ว่ามันมีน้ำเนี่ยผมต้องไปใส่รองเท้าใหม่ต้องใส่รองเท้าบูทนะครับ นี่ฮะ นี่นะครับก็จะมีน้ำนะครับมีน้ำเดี๋ยวผมจะดูแค่นี้ก็แล้วกัน ครับนี่นะครับ บรรยากาศ นะครับบรรยากาศ บรรยากาศนี้มันจะเป็น บรรยากาศที่คน ดูต่างจังหวัดจะทราบดีนะครับ นี่ครับเสียงกบเสียงเขียด มันจะมีเสียงกบเสียงเขียด นะครับ นี่ครับบรรยากาศ ครับ